สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม rov ในโหมดลงแรงนะครับผม อันนี้ครับผมก็เล่นบันดันนะครับ สกินเทพเจ้ากีกนะครับผม ไง เหมือนกับเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับทอยเนาะ <laughs> ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ไม่มีใครมาเลยครับผม อ่ะไปเร็ว เร็วๆสิเพื่อน อืม ด่วนเลยครับ แจ็คไม่อยู่นะ โอเคครับ อ่า โอเค ไปละ <laughs> แจ็คเขาดึงไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวน่าจะได้มีวอลกันนะผม อือแต่ละทีม มันจบบนแน่ครับ เดี๋ยวเรา น่าจะต้องขึ้นไปช่วยแครี่แล้ว แจ็คน่าจะกำลังขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมวิ่งตัดเข้าหลังตรงนี้นะครับ แจ็คยังไม่มานะ โอเค แจ็คไม่มาตีนี้เลย กาลีมานะ โอ้ยกำกำ อุ้ยแย่ละ โอ้โห บ้าที่สุด เราวิ่งพลาดนะ วิ่งเข้าตรงกลางเลยนะ ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน โอ้โห ถอยก่อนครับ แย่แล้ว
An enemy has been defeated.
รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ก่อน โอ้โอ้ถอยนะครับ บนด้านจะแย่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเคลียร์กลางเรารีบขึ้นบนนะครับ ด่วนเลยเพื่อน ด่วนเลย โอเค ไป ถอยก่อนสิ ถอยก่อน อย่าเพิ่งเข้าไป ถอยก่อนนาย อ้าว ดึงมา อือหือ ไม่ทันแล้ว ถอย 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 นาย นาย อ่า เขาจะเอาครับ อ่า เอานกก็ยังดีไป ดีแลกมานาหมดนะครับ ถอยเถอะเพื่อน
No.
โอเค โอ้โห เจริญ อือหือ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โห อือหือ โอ้ ตาย มันเอากลางเอาแน่ครับ อือหือ นาคอส กันแล้วไม่มีผิด กลางแตก โอ้โห แย่แล้ว มันกำลังไปบนนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเอาล้างซีซีมาครับ อืม โอเค ถอยก่อนได้ไหมไวโอ ถอยก่อน ถอยก่อน นาคอสมา อืม นั่นไง เราว่าแล้ว โอเค
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห โอ้โห
Ally has been defeated.
โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยครับ แป๊บเดียวจะตายแล้วนะ อืม เขาบอกให้สลับนะครับ เราตีป้อมแล้วกัน ผมเห็นแล้วมันกำลังขึ้นมากันหมดเลยนะ ป่าเราน่าจะดักอยู่ครับ ป่ามันกำลังขึ้นมานะ อือหือ มา วันเดอร์มา โอ้โห
An enemy has been defeated.
มาป่า
An ally
นี่ป่าอยู่กับเรานะครับ ไปครับ ไปเจอนาคอสกัน
Do not bow to
รีบลงไปช่วยอยู่ครับ รอเดี๋ยว รอเดี๋ยวเพื่อน
An enemy has been defeated.
อื้อหือ เอาเลยครับเพื่อน ลูกมัน เออ ต้องอย่างนี้ เอาต่อ เอาต่อ อืม <laughs> โอเคครับ ถอย โอเค เดี๋ยวเราไปแล้วนะ เราต้องไปช่วยเพื่อน ยีน่าอย่าตายนะเว้ย โอเค เอาคืนครับ ต่างคนต่างเอาป้อมนะ โอเค เก็บคีปครับ ต่อไฟมา
I roam wherever I please.
เออ มา อ่ะครับไป อืม โอ้ย โอ้ยแย่ละ อืมโอ้โหกำ sorry ไม่รู้ <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย โอเคขอบคุณมาก แวร์ไม่รู้อยู่ไหนนะ
An ally has been defeated.
มันไปหานาคอสแน่เลยครับ
Soul burns bright forever.
อ่าเรียบร้อยโอเค กลับโอเคเดี๋ยวเราเอา เกาะนะครับเขาออกตัดเลื่อนเป็นไรนะเดี๋ยวเราช่วยป่าก่อนนะครับแครี่เราให้ปล่อยให้ไปดวลกันเองก่อน อ้าว ยังไงยังไงโอ้โหมันยังไม่ยอม มันยังไม่ยอมครับอ่ะผมกดล้างซีซีให้ละอ่ะ อ่าไป ตัวนี้นะตัวนี้นี่อืมไม่ได้นะโอ้โอ้โอ้
An enemy has been defeated.
ต้องล่อมันครับล่อมัน โอเคเยี่ยม
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับเยี่ยมครับ เอาอีกอันได้ไหม โอ้ยกำกำกำถอยถอย ปล่อยตาย
Shut down.
ไวโอไวโอถอยได้ไหม
Your team.
กำลังไปแล้วกำลังไปแล้วไวโอโอ้โหสุด
An enemy has been defeated.
ยอด บังก่อนบังบังบัง เดี๋ยวเราเคลียร์คีปขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเราเดี๋ยว
Will once again be ours.
โอเคไปเราไปช่วยป่าตีครับ โอเคป่าไว้นะ เฮโอบอกเดี๋ยวไว้เจอหลังเกมไม่หรอกเราลืมเราลืมโปรเทคนายไม่ใช่หรอก
A warrior's soul burns bright forever.
อุ้ยป่าโดนครับป่าโดนป่าโดนต้องไปช่วยกัน เพื่อนเอาเลย เอาแท้งมันโอ้โหแท้งมันจะตายแล้ว นิดเดียวเองครับ แล้วไบโอก็ตาย เยี่ยม
Triple kill.
เอาเลยเอาเลยต่างคนต่างเอานั่นเอาเลย
Shut down.
มานาคอสเจอกันโอเค <laughs> เยี่ยมยอดครับอ่ะ เราเอานี้ก็ได้ ตีนะ อ้าวมาเจอกันข้างนอก เจอกันเจอกันมา มา โอ้โห หนีครับ หนี หนี หนีหัวซุกหัวซุนเลย โอ้หนีครับ หนีหนีเออ Dark Slayer เหรอ โอ้ย เฮ้ย ถอย นายถอยเลย ถอย แต่นายไปเคลียร์กลางสิ ไม่เคลียร์กลางเหรอ อือหือ มามา ฝัง โอ้โห ฝังได้ละ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหววะ โอ้โห อืม ไป อ้าว ทีมเราจบ <laughs> โอ้ <laughs> ไม่ได้ดูเลย <laughs> มัวแต่มาช่วยละ เอาคลิปลงดีไหมเนี่ย <laughs> ฮาแตก <laughs> เออเราได้ที่สองนะ แต่ได้เหรียญทองแท้งนะครับผม <laughs> โคตรหา ที่หนึ่งนะครับ เป็น ไอ้นะครับ ซานิดนะผมติดชื่อที่ปาก โอเค โอเคครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ <laughs> โอ้โห อย่างฮา เออ เดี๋ยวดูคะแนนเราหน่อยนะ เราไม่ได้กันไวโอนะตาเนี้ยเป็นแท้งที่ไม่ดีนะ แต่ว่าเรารู้แล้วกันแล้วอยู่แล้วมันไม่ค่อย work ครับ เลยต้องไปทำเกมที่อื่นนะครับ ก็เลยปล่อยให้ไวโอเป็นเหยื่อซะ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นไอเทมที่ผมออกนะ ผมออกเกราะไฟมาก่อนนะครับ จะได้ใช้กับท่าสองของเรานะครับ แล้วก็มันเราก็บอก Challenger Skill นะ เป็นเถาวัลย์นะ ทำให้ศัตรูโดน damage ที่รุนแรงมากนะครับ ช่วยทีมนะครับ แล้วก็มีไกอามาฮิวเลือดมาโดนโจมตี อันนี้ผมจะออกเป็น Shield of Loss นะครับ อันถัดไปนะ อือหือ นี่เราเกือบจะเท่ากับป่านะครับ นิดเดียว ตอนนี้เราเล่นโอเคครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยกัน carry นั่นแหละ <laughs> อันนี้ damage เราทำได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อืม ก็โอเคอยู่นะ เรารับไป แปดหมื่นเจ็ดพัน ครับ เยอะสุดเลย ประมาณนี้ ถ้าเจอแก๊กทุกคน ทุกคนต้องออกไอ้นี่นะ ล้าง ซี ซี นะครับผม ไม่งั้นเราแพ้แน่นอนครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เล่นบันดัน แต่ว่าคือผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอาบันดันไปลงแรงนะ เพราะว่าผมเล่นมาหลายตาแล้วครับ โอกาสชนะยากมากเลยเล่นบันดันเนี่ย อืม ผมว่าเอาเป็น เอาเป็นโลมมิ่งตัวอื่นน่าจะเหมาะกว่าครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ